ผมและน้องเหมยลี่ฝันมาตลอดครับว่าเราอยากจะไปจัดโรงทานเพื่อทำอาหารเลี้ยงพี่น้องชาวบ้านที่มารอกราบหลวงปู่ศิลานับพันนับหมื่นคนในแต่ละวันครับเพราะผมเข้าใจดีครับว่าเวลาการที่ต้องมารอหลวงปู่เนี่ยหลายคนมารอทั้งๆที่ยังไม่ได้กินข้าวทั้งข้าวเช้าข้าวเที่ยงบางคนมาจากต่างจังหวัดมานั่งรอมานอนรอในวัดก็มีผมเข้าใจผมเห็นถึงความตั้งใจของพี่น้องทุกๆคนที่รออยากจะมากราบหลวงปู่เป็นอย่างดีครับผมเห็นแววตาความศรัทธาของทุกคนแล้วผมอยากช่วยดังนั้นผมกับน้องเหมยลี่จึงคุยกันครับว่าเราอยากจะจัดโรงทานทำเป็นโต๊ะเล็กๆครับแล้วก็ทำอาหารแจกพี่น้องที่มารอที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาเพื่อมากราบหลวงปู่ของเราครับแต่ติดปัญหาใหญ่ก็คือบ้านของผมเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพครับการจะยกข้าวของเตาแก๊สกะละมังกระทะไปทำโรงทานเนี่ยเป็นเรื่องยากมากต้องหาคนที่จะมีอุปกรณ์ในการทำอาหารเหล่านี้ที่อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์อยากให้เขาเนี่ยครับคอยรับหน้าที่นำอุปกรณ์กระทะเขียงและอุปกรณ์ในการทำอาหารทั้งหมดมาตั้งให้เราครับเอาตรงๆนะฮะผมคิดอยู่นานว่าจะเป็นใครโชคดีมากๆครับผมเคยไปกินอาหารที่ร้านร้านหนึ่งแล้วก็ได้รู้จักกับเจ้าของร้านนั่นก็คือน้องเบลและน้องสุมินะครับเจ้าของร้าน2คนสามีภรรยาที่เคยต้อนรับผมเมื่อครั้งที่ผมไปแวะกินข้าวกับน้องเหมยลี่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับก็เลยยกหูโทรไปหาเบลครับว่าผมอยากทำโรงทานที่ธรรมอุทยานซึ่งอยู่ไม่ห่างจากร้านอาหารของเขาครับซึ่งบอกเลยว่าน้องเบลกับน้องสุมิเจ้าของร้านแจ่วฮ้อนทั้งสองคนนี้น่ารักมากๆครับเขาขออาสายกอุปกรณ์กระทะเตาแก๊สและแม่ครัวขนทั้งอุปกรณ์ขนและทีมงานมาช่วยเราในการทำโรงทานครั้งนี้ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาครับ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจ
ไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมา
สัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า
และนี่คือภาพบรรยากาศในวันนั้นครับโอ้คุณดูฮะพี่น้องนะครับน่าจะนับหมื่นชีวิตครับอยู่ที่ธรรมอุทยานในวันนั้นเพราะวันนั้นนะครับผมได้รับหน้าที่นะครับเป็นตัวแทนของธรรมอุทยานในการประมูลวัตถุมงคลเหรียญทองคำเพื่อนำรายได้จากการประมูลทั้งหมดนำไปถวายให้แก่หลวงปู่ทั้งหมดครับและในวันนั้นเนี่ยนะครับผมก็ทำหน้าที่ประมูลทองคำนะครับได้เงินจากการประมูลทั้งหมด7ล้านกว่าบาทและสุดท้ายนะครับตัวแทนของธรรมอุทยานและสานุศิษย์ทุกคนก็ได้ร่วมถวายเงิน7ล้านกว่าบาทนั้นแก่หลวงปู่พระมหาศิลาทั้งหมดครับและหลังจากที่ผมทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนั้นแล้วครับหลังจากนั้นผมก็มาช่วยน้องเหมยลี่ในการทอดไข่เจียวแล้วก็ทำอาหารในการแจกคนครับต้องบอกเลยว่าในวันนั้นงานมีตั้งแต่เช้าตรู่ครับลากยาวยันบ่ายยันเย็นกันเลยทีเดียวคุณลองนึกภาพดูนะครับในธรรมอุทยานไม่ได้มีอาหารขายถ้าพี่น้องชาวบ้านที่มาเนี่ยหิวข้าวแล้วก็จะต้องข้ามถนนไปที่ตลาดอีกฝั่งหนึ่งครับซึ่งผมบอกเลยว่าเดินไกลมากแต่การที่เรามีโรงทานนะครับจัดขึ้นในธรรมอุทยานซึ่งเรานะครับทำอาหารเป็นข้าวไข่เจียวนะครับแล้วก็ เป็นอาหารยำเล็กน้อยนะครับโปะลงบนข้าวเพื่อให้พี่น้องได้กินอิ่มท้องประทังชีวิตกันผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากและทุกบาททุกสตางค์ของโรงทานนี้เราไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับเพราะน้องเหมยลี่น้องเบลน้องสุมิและผมตั้งใจจะให้เป็นโรงทานที่ทำอาหารแจกคนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับเพราะผมเองเชื่อว่าแค่พี่น้องมาจากต่างจังหวัดเดินทางมาไกลมารอกันตั้งแต่เช้ามืดมารอกันข้ามวันข้ามคืนแค่นี้พี่น้องก็ต้องใช้เงินต้องลำบากกันพอสมควรแล้วการที่เราได้แบ่งเบานะครับค่าใช้จ่ายของพี่น้องและได้ทำอาหารในการมอบให้กับทุกคนถือเป็นการสร้างความสุขให้กับพี่น้องครับซึ่งบอกเลยครับว่าสิ่งนี้เป็นความสุขเป็นความภูมิใจของเราเช่นกันครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าข้าวไข่เจียวและอาหารของพวกเราที่ได้ทำแจกพี่น้องนะครับจะช่วยสร้างรอยยิ้มและก็ช่วยบรรเทาความหิวในการมาร่วมงานอย่างยาวนานในครั้งนี้ด้วยครับ
ต้องบอกเลยนี่คือ2สะพานบุญ
ครับ
น้องสุมิน้องเบลคือน้องเนี่ยทำธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่กาฬสินธุ์
ครับ ใช่ครับ อยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ
อยู่ที่อำเภอเดียวกับธรรมอุทยานด้วย
ใช่ครับใกล้ๆกันเลยครับ
ห่าง
9 กิโลค่ะ
9 กิโล
ใช่
ใช่ครับ
ร้านของเราชื่ออะไร
แจ่วฮ้อนคำโป่ง
แจ่วฮ้อนคำโป่งครับ
แจ่วฮ้อนคำโป่งผมเคยไปกินร้านน้องมาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสก็คือพี่บอกว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งพี่มาธรรมอุทยานพี่จะชวนน้องให้ร่วมบุญด้วยแล้วก็ได้ร่วมบุญจริงๆด้วย
ใช่ครับ ครับ
ใช่
ใช่ครับ
เอาตรงนะเนี่ยเราได้เจอที่ร้านแค่ครั้งเดียว
<laughs> เป็น ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นผมก็โทรไปหาเขาบอกว่าพี่จะโอนตังไปฝากเบลกับฝากซูมิช่วยไปซื้อวัตถุดิบหน่อย
ใช่ครับมีไข่กับปลากระป๋อง
ไปซื้อไข่ ปลากระป๋อง
ใช่ครับ
ซื้อมาให้พี่กี่กระป๋อง
1,000กระป๋องครับ
1,000 กระป๋องแบกขึ้นรถกระบะมา
ใช่ครับ ขึ้นรถตู้ครับ
เป็นรถ
รถตู้มา
เอารถมา 3 คันค่ะวันนี้
ใช่ครับรถตู้เอารถมา 3คัน
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ขนของมา 3 คัน
รถตู้หนึ่งแล้วก็รถเก๋ง2
โอ้โหเจอแบบนี้เข้าไปบอก1,000กระป๋องซื้อไข่เท่าไหร่
รถเก๋ง 2 อีก1,000ฟองครับ
1,000 ฟอง
1,000 ฟอง
ใช่ครับ1,000ฟองข้าวสารอีก3กระสอบครับ
ข้าวสารอีก โอ้โห my god
ค่ะ <laughs> มีพี่มาร่วมบุญด้วยนะคะเป็นเจ้าของร้านข้าวสารแล้วก็มีของหวานอีก
ก็
1,000 เซตค่ะ 1,000 ชุด
1,000ชุดของหวานเป็น
ของหวานเป็น
มีของหวานมาด้วย
พวกสังขยาทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อะไรนะข้าวหม้อแกงอีก
ขนมไทยค่ะ
1,000 ชิ้นครับเป็นของหวาน
พี่ถามหน่อยเบลสุมิเฮ้ยเราทำร้านอาหารเอาตรงๆนะร้านเองเนี่ยขายวันเสาร์ขายดีเสาร์ที่ได้ขายดีวันปกตินะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่เองทิ้งร้านมา
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> มาร่วมบุญ
ร่วมบุญกับพี่
<laughs>
ใช่ครับ
แล้วเองไม่นี่หรอวะแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับขอแค่ได้ทำบุญครับ
อันนี้เป็นการมาครั้งแรกของเราคือเราอยู่ใกล้นะคะแต่ว่าเรายังไม่
แต่ไม่มีโอกาสมา
ได้มีโอกาสมาเพราะว่าได้ยินข่าวว่าหลวงปู่อาพาธก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้เข้ามาแต่ว่านี่คือครั้งแรกที่พวกหนูมา
อันนี้คือมาครั้งแรกเลย ใช่ครับ
นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกเลยขนาดอยู่ใกล้ๆยังไม่เคย
ใช่ค่ะ ก็
ยังไม่เคยมาเลย
มาเลยครับ
คือ
ใช่ครับ
ร้านเราอ่ะเวลาเปิดใช่ไหมคะเปิดมาพร้อมกับที่หลวงปู่ดังพอดี
ใช่ครับ
คนก็เลยแบบเต็มร้านเลยค่ะช่วงนี้
ใช่ครับคนแบบ
วันนี้ได้มาเห็นกับตา
ใช่ค่ะ
โอ้
เป็นไงบ้างฮะบารมีของหลวงปู่
สุดยอดเลยครับคนที่ผมดูแบบคาดคะเนตามสายตานี่คือประมาณนับหมื่นได้
นับหมื่น
ใช่ใช่วันนี้คนเยอะ
ใช่ครับเป็นหมื่นได้
นับหมื่น
มากคนเยอะมาก
ใช่ครับคือโรงทานเนี่ยปลากระป๋องกับทอดไข่เราเนี่ยโอ้โหแบบทำไม่ทัน
ไม่ทัน
ข้าวสุกไม่ทันเลยครับเสียดายมากครับแต่ว่าถ้ามีครั้งหน้าจะมาลงทานอีกก็คงจะเตรียมหม้อหุงข้าวมาสัก4หม้อแล้วครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถึงจะพอ
แบบนั้นน่าจะพอครับ
คือวันนี้ตั้งใจว่าจะมาขอบคุณนะคะอธิษฐานจิตแล้วบอกหลวงปู่แล้วค่ะว่าคือ ตั้งแต่ที่เราเปิดร้านมาก็คือคนเยอะมากทุกวันเพราะว่ามันมีพุทธศาสนิกชนใช่ไหมคะก็คือมากราบหลวงปู่ลูกศิษย์
ครับ ใช่ครับ
ได้บารมีหลวงปู่ร้านเราก็ได้บารมีหลวงปู่
ลูกหาใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับอันนี้คืออันนี้แบบเต็มๆเลยได้บารมี
ใช่ร้านเราได้บารมีหลวงปู่ก็เลย จะมาขอบคุณค่ะ
ใช่ครับได้บารมีหลวงปู่แบบเต็มๆเลยก็คือว่า
คนเข้ามากราบไหว้หลวงปู่ก็ต้องผ่านร้านเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ร้านเราก็ได้อานิสงส์กันตรงๆ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
มันอยู่เส้นเดียวกันเลยค่ะไม่ได้เลี้ยวไหนเลยค่ะคือตรง
ห่างแค่9 โลนี่เองเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ 9 โล
โคตรสบายเลย
แล้วมันเป็นเส้นถนนตัดใหม่ก็คือผ่านอยู่แล้วคนที่มาจากต่างจังหวัดอย่างเช่นทางภาคกลางก็คือต้องผ่านร้านผมอยู่แล้วก่อนที่จะมาอุทยานก็คือยังไงก็ต้องผ่านก็ต้องเห็นแล้วทีเนี้ยลูกค้าที่ไปทานอาหารเนี่ยก็คือเป็นลูกค้าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทั้งนั้นเลยที่มาจากต่างจังหวัดมาจากทุกแดนผมเนี่ยคือเป็นแบบมีความรู้
ใช่ เมื่อกี้ก็มีลูกค้าเราเมื่อกี้บอกว่าเฮ้ยเจ้าของร้านที่มีหอไอเฟล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เขาเคยไปอุดหนุน
ใช่ครับคือแบบได้อานิสงส์แกแบบสุดๆเลยครับตอนนี้แบบยอมจริงๆว่าพอเราได้มาลงทานอย่างเงี้ยเราได้เป็นแบบว่าได้บอกชื่อร้านเราไปด้วยกับข้าวที่เราทำนี่คือเราทำเองพอลูกค้าชิมออกไปหรือว่าคนที่มาทำบุญชิมออกไปเงี้ยเขาก็จะถามว่าร้านเปิดที่ไหนเราก็ได้แนะนำไปอย่างเงี้ยครับได้อานิสงส์กับแกเต็มๆเลยอย่าง
ใช่เข้าไปอุดหนุนค่ะ
ได้บุญด้วย
เงี้ยครับ ใช่ครับได้บุญด้วย
นี่ฮะบอกแล้วนะครับว่าการทำโรงทานเราเองก็ต้องลงมือด้วยครับโชคดีมากๆนะครับไม่ใช่แค่น้องเหมยลี่นะครับที่มาตักอาหารแจกยังมีทีมงานนะครับของน้องสุมิและน้องเบลนะครับมาช่วยกันทอดไข่เจียวเกือบ1,000 ฟองครับเพื่อแจกจ่ายพี่น้องนะครับเป็นข้าวไข่เจียวมอบความสุขในวันนั้นครับดูฮะไข่เจียวแต่ละใบนี่ก็ไม่ได้ทอดเล่นๆนะฮะผมบอกน้องๆว่าไข่เจียวนี้นะครับเรากินยังไงเราต้องทำแจกให้พี่น้องแบบนั้นครับเราเลือกวัตถุดิบทุกอย่างอย่างดีนะครับในการนำมาทำข้าวไข่เจียวในครั้งนี้แม้กระทั่งข้าวสารที่เรานำมาหุงนี่เราก็ใช้ข้าวหอมมะลินะครับผมและเหมยลี่กินยังไงก็อยากให้พี่น้องนะครับทุกคนที่มากันทั้งครอบครัวได้กินอาหารแบบที่เรากินครับในวันนั้นผมก็ลงมือนะครับทำยำปลากระป๋องเพื่อแจกพี่น้องด้วยนะครับต้องขอบคุณน้องเบลนะครับเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยครับเรื่องสูตรเรื่องรสชาติเนี่ยเขากำกับคุมเข้มเลยดังนั้นเนี่ยยำปลากระป๋องและเมนูไข่เจียวเนี่ยผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับขนาดผมกินเองเนี่ยนะครับแหมยังตักกินแทบไม่หยุดเลยทีเดียวครับและนี่คือภาพความสุขของเหมยลี่ครับเหมยลี่เขาชอบทำอาหารอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งได้มาทำอาหารนะครับและก็แจกมอบให้กับพี่น้องนะครับที่รักและศรัทธาหลวงปู่ศิลาเหมือนกันเนี่ยนะครับยิ่งเป็นความสุขของเธอเลยทีเดียว
เชื่อไหมว่าคนที่เข้ามาวัดหลวงปู่เชื่อไหมเป็นหมื่นคน
เป็นหมื่นครับ
ค่ะ
เป็นหมื่นคนเนี่ยหาข้าวหาปลาลำบากมากนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถนนเส้นนี้ไม่มี
ใช่ครับ
แห้งแห้ง
ใช่ไม่มี
ใช่ครับใช่ครับใช่
พอสมควร
เป็น
ครับ
ที่
ป่าอ้อยเลยค่ะ
พี่เห็นเนี่ยเอาตรงก็มีน้ำขายเป็นน้ำอัดลมเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ข้าวเนี่ยมีร้านจำกัดมาก
ใช่
ข้าวนี่มีแค่ฝั่งตรงข้ามครับ
ต้องข้ามไปฝั่งตรงข้าม
ใช่ต้องข้ามฝั่งตรงข้ามแต่ก็
เห็นเป็นศูนย์อาหารตรง
ประมาณแค่ 4-5 ล้านประมาณนี้ทีนี้พอเรามาทำโรงทานแล้วแบบให้ลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยมาได้แบบได้ทานของเราเราทำยำปลากระป๋องกับทอดไข่อย่างเงี้ยแล้วแบบคนต่อแถวนี่ยาวมากก็เลยแบบโอ้โหรู้สึกแบบยินดีครับ
ใช่ เขาบอกว่าปลากระป๋องอร่อย
เฮ้ย
เขาไม่เคยกิน
ตอนพี่บอกว่าช่วยให้หน่อยคืออย่างนี้พี่ไม่รู้จะขนของมาจากกรุงเทพไปไงคือเราไปถ้าเราไปซื้อเราไปซื้อตลาดแมคโครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วต้องขนมา
ครับ ครับ ครับใช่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 ครับ ครับ
เราเองไม่มีโต๊ะพี่ไม่มีกระทะพี่ไม่มีอะไรเลยเข้าใจป่ะลำบากมากถ้าจะทำโรงทาน
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ไม่มีคนทำ
ใช่ครับ
นี่เราเอาน้องๆทีมงานมาช่วยด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นี่ไม่ได้มาสองคนนะ
ค่ะมา
นี่คือมากี่คนมาเป็น
มาเป็นสิบ ประมาณสิบประมาณเป็นสิบครับ
จีบค่ะ
นี่คือคนร่วมบุญกันหมดเลย
ใช่ครับก็เป็นน้องๆเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านด้วยเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้จัดการร้านด้วยก็มาช่วยอย่างเงี้ยครับก็คือผมแค่ได้พี่ยุงบอกว่าเอ้ยมาทำโรงทานช่วยพี่หน่อยแค่พี่ยุงปัจจัยให้ผมที่เหลือผมก็จัดการให้หมดก็เกณฑ์มาหมดเลยทั้งยกทั้งกระทะทั้งเตาเครื่องปรุงทุกอย่างเอามาปรุงสดๆที่นี่ไม่ได้ทำมาแต่ร้านนะครับคือเอามาทำที่นี่ให้ลูกศิษย์ของหลวงปู่ได้เห็นเลยว่าไอ้ของเราเนี่ยทำสด
ค่ะ เราตั้งใจ
เราตั้งใจมาทำให้แล้วก็ทำสดๆให้ได้ชิมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทางลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยก็คือจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยเราตั้งใจมาทำบุญจริงๆนะเราไม่ได้มาหวังอะไรใช่ใช่
แล้วเขาก็ได้กินอาหารแบบดีๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็แบบวัตถุดิบเราต่างๆเนี่ยคือนำวัตถุดิบจากร้านอาหารผมมาเลยจะเป็นพวกของสดหรือเป็นพวกผักเครื่องเคียงหรือเครื่องปรุงเนี่ยก็คือนำมาจากร้านอาหารผมเลยก็เลยแบบอยากให้คนได้ทานของดีๆบ้าง
ที่พี่ไว้ใจกันเลยแล้วตอนแรกพี่ก็โทรไปหาน้องคนหนึ่งเนาะชื่อ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
เจ้าเน
ค่ะ
ใช่ครับ
เขาก็ทำงานเกี่ยวกับฟาร์ม
ค่ะ
ใช่ครับฟาร์มไก่ฟาร์มวัวฟาร์มควายครับ
ฟาร์มไก่ฟาร์มวัวฟาร์มควาย เอาตรงก็ปรึกษาเฮ้ยมีใครที่ทำธุรกิจกับร้านอาหารเพราะว่าถ้าเราให้คนช่วยแล้วเขาทำร้านอาหารอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เขา operate เขาจัดการง่าย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นสุมีกับเบล
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วดีจริงๆด้วยทุกอย่างง่ายด้วย
ง่าย
ครับ
เบลสอนพี่ทำ
ยำปลา
ยำปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋อง
กระป๋อง
ด้วย
กลับไปกทมนี่ต้องไปทำชิมใช่ครับ
แบบนี้เลย
ได้
แบบนี้ทำได้แน่นอนครับ
ให้พี่ถามหน่อยเอาตรงนะพี่ถามตรงๆเลยนะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งเบลทั้งสูนี้เลย
ได้ครับ
วันนี้มาไม่มีค่าแรงนะไม่มีค่าจ้างนะเงินไม่ได้สักแดงนะ
ครับ ครับไม่
ไม่ได้ค่ะ
แถมเองสองคนต้องทิ้งที่ร้าน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
หยุดที่ร้าน
อยู่ที่ร้านใหม่
แล้วก็มาทำตรงนี้
มาทำตรงนี้
ใช่ครับ
ไม่ได้ตังค์สักบาทมาทำไม
ครับ โอ้
ก็เหมือนอย่างที่พูดนะคะว่าหนูตั้งใจว่าบารมีของหลวงปู่อะค่ะทำให้ร้านของเราแบบ
คนรู้จัก
คนรู้จักเยอะแล้วก็คนมา
ไปทั่วประเทศแน่นอน
เพราะว่าที่เราเห็นได้ชัดเจนก็เลยก็คือแบบว่าเวลาที่ลูกค้าเข้ามาเขาจะบอกว่าพี่ไม่เคยมากินพี่จะมาเป็นครั้งแรกแล้วเขาจะเป็นคนจากต่างจังหวัดแล้วเวลาที่เราถามเขาก็จะบอกว่ามากราบหลวงปู่
อืม อืม ครับ
นะคะแล้วก็ search แล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะว่าเป็นแบบร้านอาหารใกล้กับอุทยานอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้อานิสงส์ตรงนี้แล้วหนูก็อธิษฐานจิตว่าหนูมาวันนี้หนูมาขอบคุณนะหนูไม่ได้ขออะไรเลยขอแค่แบบไม่มาขอโชคขอลาภด้วยค่ะขอแค่ลูกค้าหลั่งไหลเข้าร้านแค่นี้จริงๆค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
เชื่อไหมถ้าเราเชื่อเรื่องบุญมีจริง
ครับ
น้องเชื่อเรื่องบุญไหม
เชื่อค่ะ
ผมเชื่อครับ
เชื่อใช่ไหม
เชื่อครับ
เชื่อ
เองอายุไม่เท่าไหร่นี่หว่า30 กว่า
ค่ะ
35ครับ
ใช่ไหม
ย่าง 36
30ค่ะ
30 กว่า
ใช่ครับ
จริงๆคน30 กว่านี่ก็อยู่ในเจนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรแล้วนะ
ค่ะ
ถูกป่ะแต่เชื่
ค่ะ
ใช่ครับ
อเรื่องบุญกุศล
ผมเชื่อเรื่องบุญกุศลเพราะว่าผมกับแฟนผมเนี่ยก็คือทำบุญกันมาตลอดชอบทำบุญชอบไปในที่ต่างๆที่คนไปแล้วทีเนี้ยพอมาเจอหลวงปู่ที่มาตั้ง อุทยานอยู่ใกล้ๆร้านตัวเองผมก็เลยได้นั่งอธิษฐานในใจว่าถ้ามีลูกค้าของหลวงปู่เข้ามาทานร้านอาหารร้านเรามันเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็ต้องมีโอกาสที่จะได้มาทำบุญอะไรสักอย่างให้แกไม่สร้างอะไรก็ลงทานหรือไม่งั้นก็ทำอะไรถ้ามีโอกาส
เหมือนตอบแทนเนาะ เพราะโดยปกติแล้วอะค่ะเดี๋ยวแอร์จะบอกก่อนนะคะว่าแอร์กับพี่เบลนะเวลาที่มีงานที่ไหนพวกแอร์จะชอบแบบนี้ค่ะเอาโรงทานนะคะไปลงเกือบทุกวัดเกือบทุกกิจกรรมเกือบทุกงานนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำอยู่แล้ว
ทำอยู่
ทำ
ใช่ครับ
แล้ว
อยู่แล้ว
ใช่ครับทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้วค่ะ
ก็คือทำเป็นปกติอยู่แล้วใช่ครับเพราะว่าถ้าเราว่างเราก็ไปแต่ว่าตั้งแต่เปิดร้านอาหารมาเนี่ยคือผมไม่ค่อยมีเวลาว่างไปไหนเลยดูแต่ร้านแต่ทีนี้อ่ะพี่ยุงแบบว่ามาช่วยหน่อยผมก็เต็มใจเลยยิ่งแบบมาช่วยหน่อยของหลวงปู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือผมแบบโอ้โหยิ่งแบบโอเคเลยครับแบบยิ่งถูกใจเลยเพราะว่าได้มีโอกาสมาตอบแทนบุญคุณแกละ
อยู่แล้ว ใช่
ถามตรงไม่เกี้ยมัวแต่ทอดไข่เจียวกับมัวแต่ยำปลากระป๋อง
ค่ะ
ครับ
ได้ไปกราบหลวงปู่ยัง
ยังเลยค่ะ
ยังครับ
คนเป็นหมื่นๆคนเนี่ยเขาได้เข้าไปกราบหลวงปู่
ยัง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เราอะทำข้าวให้คนเขากิน
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาไปกราบแทนเรา
ครับใช่ครับ
ค่ะ
เองรู้ไหม
ครับ
ทุกๆคนที่เขากินข้าวของพวกเราที่เรา
ค่ะ
ครับ
ทำบุญน่ะแล้วเขาไปกราบเขาได้บุญ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
พวกเองก็ได้บุญนั้นด้วย
ค่ะสาธุ
ใช่ครับ
จำไว้เลยนะ
ถูก
ค่ะ
นี่คืออานิสงส์ใหญ่มาก
ครับผม ใช่ครับผมก็คือได้กราบหรือไม่ได้กราบผมก็รู้สึกอิ่มใช่ครับผมรู้สึกอิ่มละตอนเนี้ยคือไม่ใช่อิ่มข้าวที่ทำนะครับก็คืออิ่มบุญในสิ่งที่เราได้ทำให้คนที่มากราบหลวงปู่เนี่ยได้ทาน
ค่ะ เราศรัทธาอยู่แล้วเนาะ พี่หนูจะเล่าให้ฟังนะคะบางวันเนี่ยลูกค้าแบบเงียบมากแล้วฝนก็ตกแล้วเหมือนจะไม่มีลูกค้าเนาะพี่เบล
ก่อนหน้านี้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อวาน
มันเป็นช่วงแบบหน้าฝนอะไรเงี้ย
เอาเคสใกล้ๆเลยเอาเมื่อวานเป็นวันศุกร์ที่ฝนตกแต่ลูกค้าที่มาหาหลวงปู่หรือลูกค้าที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ตอนแรกไม่เข้าตอนแรกนะไม่เข้าหนูก็เลยแบบร้านมันอยู่ถนนเส้นเดียวกันใช่ไหมคะหนูก็เลยหันไปอย่างเงี้ยหนูก็แบบสาธุถ้าแบบขอบารมีหลวงปู่ให้แบบคนเข้าร้านโอ้โหเมื่อวานเนี่ยคนแบบร้านแตกทั้งที่ฝนตกหนักมากนะคะ
ไม่มี ใช่ครับไม่มี ใช่ครับ ครับ
แปลก
ลูกค้าไม่รู้มาจากไหนคือแบบเยอะมาก
ครับ
นี่คือเรื่องแปลกที่เราเจอ
ใช่
ใช่ครับโอ้
แล้วก็ไม่ใช่วันเดียวทุกครั้งที่แบบว่าอุ้ยร้านเงียบเงี้ยหนูก็หันหน้าแล้วเพราะว่ารูปปั้นหลวงปู่ก็อยู่ฝั่งใช
อยู่ใกล้ธรรมอุทยา
ใช่ใช่
่
น
ครับใช่ครับ
อยู่
จำวันนี้ไว้นะจำวันที่เราทำให้คนอื่นได้เข้าไปกราบหลวงปู่และอิ่มท้องจำไว้นะวันหนึ่งถึงแม้วันนี้จะไม่ได้กราบทั้งสองคนที่เชื่อมั่นทั้งสุมิทั้งเบลจะได้เข้าไปกราบหลวงปู่แทบเท้าท่านเนาะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ฝากสุดท้ายฝากร้าน
ฝากร้านเจียวฮ้อนคำป่มครับก็คือเป็นร้านอาหารที่มีแลนด์มาร์กก็คือเป็นหอไอเฟลร้านแห่งเดียว
ประดับไฟ
อยู่กาฬสินธุ์นะ
แห่งเดียว
ใช่ค่ะ
แห่งเดียวจะ
หอไอเฟลกาฬสินธุ์
ใช่หอไอเฟลกาฬสินธุ์แห่งเดียวครับอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับใกล้อุทยานหลวงปู่ห่างแค่9กิโลเมตรอยู่เส้นเดียวกันนั่นคือถ้าออกจากอุทยานหลวงปู่ไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายกลับเข้าเมืองกาฬสินธุ์เนี่ยคือตรงยาวเลยข้ามสะพานไปจะเห็นหอไอเฟล สูงๆเลยครับประดับไฟสวยมากครับผม
สุมิมีอะไรจะฝากร้านไหมฮะ
นะคะ signature ของทางร้านเรานะคะก็จะเป็นไส้ย่างแล้วก็แจ่วฮ้อนนะคะแล้วก็มีกุ้งถังคำโป่งด้วยค่ะใครที่ มากราบไหว้หลวงปู่ศิลานะคะก็สามารถแวะได้นะคะเป็นร้านแจ่วฮ้อนที่ไม่ได้ขายแค่แจ่วฮ้อนนะคะขายอาหารมากกว่า
ครับ
70 รายการนะคะให้ท่านเลือกทานบริการที่จอดรถฟรีนะคะ
ใช่ครับ
มีที่จอดรถกว้างขวางมากเลยค่ะ
สนามเด็กเล่น
ใช่ค่ะ มีโซนเด็กเล่นนะคะ แล้วให้ทุกคนคิดดูนะคะว่าถ้าไปกินแจ่วฮ้อนที่หอไอเฟลมันจะฟินขนาดไหน ต้องลองไปค่ะ
ครับสุดท้าย
ครับ
พนมมือขึ้นพี่ขอให้บุญกุศลที่น้องทำเนาะนะครับการเสียสละมาออกโรงทานทำให้คนอื่นอิ่มท้องและได้เข้าไปกราบหลวงปู่ศิลาขอให้น้องวันหนึ่งธุรกิจของน้องเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วคนขยันทำมาหากินอย่างเองสองคนด้วยขอให้ผัวเมียคู่นี้ประสบความสำเร็จขอให้มีร้านเป็นแฟรนไชส์ทั่วประเทศร่ำรวยร่ำรวยครับ
ค่ะ
สาธุครับ
นี่คือภาพแห่งรอยยิ้มในวันนั้นนะครับที่เราเก็บมาฝากให้ทุกคนได้เห็นครับแต่เสียดายนะครับเราไม่สามารถทำโรงทานแบบนี้ในทุกวันที่ธรรมอุทยานของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมฝากงี้แล้วกันนะครับถ้าใครพอที่จะมีกำลังใครพอที่จะสามารถทำสิ่งนี้ได้นะครับฝากให้คุณนะครับจองคิวกันไปจัดโรงทานที่ธรรมอุทยานก็จะเป็นเรื่องดีมากๆนะครับโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะมีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านมารอกราบหลวงปู่ศิลานับหลายพันคนการทำอาหารในโรงทานแบบนี้เพื่อมอบแจกจ่ายให้คนนั้นนะครับถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่างน้อยนะครับความสุขนี้จะเห็นผลทันตาเมื่อคุณแจกให้กับลุงป้าน้าอาแม้กระทั่งเด็กๆตัวเล็กๆนะครับที่มารอรับข้าวแจกความสุขนี้เกิดขึ้นในใจเมื่อคนได้รับความสุขจะเกิดจากคนให้ในทันทีครับนี่คือความสุขนี่คือบุญกุศลที่เราได้รับในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติอื่นฝากนะครับใครที่มีกำลังสามารถติดต่อทางธรรมอุทยานนะครับขอไปจัดโรงทานแบบนี้ได้เลยนะครับและสุดท้ายนี้ไม่ขอบคุณไม่ได้จริงๆน้องเบลและน้องสุมิและทีมงานของน้องสุมิน้องเบลทุกคนด้วยนะครับที่มาร่วมเป็นจิตอาสานะครับในการทำเมนูอาหารเพื่อแจกพี่น้องชาวบ้านในครั้งนี้บอกไว้เลยครับทุกคนเป็นจิตอาสาไม่ได้ค่าแรงไม่ได้ตังค์สักบาทเดียวแต่ทุกคนได้ความสุขได้ความประทับใจนะครับแล้วก็อิ่มบุญไปตามๆกันและสุดท้ายผมขออนุโมทนาบุญร่วมกับพี่น้องทุกคนนะครับที่มาทำบุญที่ธรรมอุทยานกับหลวงปู่พระมหาศิลาของเรานะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่านอกจากคุณได้มาทำบุญที่ธรรมอุทยานแล้วการได้เห็นรอยยิ้มแค่ครั้งเดียวของหลวงปู่จะทำให้คุณหายเหนื่อยหายทุกข์และเปลี่ยนไปด้วยความสุขแบบที่ผมและน้องเหมยลี่ได้รับในช่วงขณะเวลาที่เราได้ไปกราบหลวงปู่ในทุกๆครั้งครับขออนุโมทนาบุญร่วมกับทุกคนในครั้งนี้ด้วยสุดท้ายนะครับบางคนนะครับยังไม่มีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่ผมเชื่อว่าในสักวันคุณจะได้ไปอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่ได้ไปให้คุณระลึกถึงธรรมะและคำสอนของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับผมเชื่อว่านี่คือธรรมะแห่งความเจริญครับจงหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานธรรมะแห่งความเจริญนี้เมื่อคุณเป็นคนทำมาหากินขอให้คุณจงลืมตาอ้าปากได้ขอให้คุณปลดหนี้ปลดสินและขอให้คุณมีชีวิตที่รุ่งเรืองร่ำรวยสืบไปในชาตินี้และทุกๆชาติไปครับสาธุ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า